สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะจ๊ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์การงานการเงินของคุณโดยรวมๆว่าชีวิตคุณใน 1 ถึง 16 มีนานี้นะคะ การงานการเงินแล้วก็มีอะไรที่ต้องระมัดระวังตัวบ้างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะ ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็น guideline นำทางในชีวิตอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าแต่ละราศีมันมีราศีมากมาย ทุกคนมันจะมีวันเดือนปีเกิดวันตกฟาก เพราะฉะนั้น อย่าซีเรียสอย่าอิน บางคนอาจจะเกิด บางคนอาจจะไม่เกิดค่ะ โอเคไหม มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดไพ่เสร็จก่อน มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในวันที่ 28 นี้คอร์สที่ 5 เลื่อนจากโควิดมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ คอร์สที่ 6 ก็เปิดแล้วมีคนเข้ามา 7-8 คนแล้วด้วย เหมือนกันเกือบเต็มแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่า คอร์สมันติดกัน คอร์สที่ 6 เนี่ยในเดือนเมษานะคะ 25 เมษา นะคะ ใครสนใจลอง add ไลน์มาคุยนะคะ คุณต้องเอาหนังสือเพื่อไปอ่านแยกไพ่ให้เป็นคนที่ไม่มีพื้นฐาน ในด้านของโหราศาสตร์นี้ก็ไม่เป็นไร สามารถเรียนรู้ได้เช่นเดียวกัน นะคะ โอเคไหม โอเค มา อ่ะ เป็นการพยากรณ์1ถึง16 มีนานี้นะคะว่าดวงของคุณในด้านของการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆจะเป็นเช่นไร อย่างที่บอก อะไรที่ดีทิ้งไว้เก็บไว้ค่ะ อะไรที่ไม่ดีโยนทิ้งมันไปนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานหลักเลยคือ King of Cup รู้สึกสุขุมรอบคอบขึ้น นิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสมดุลในด้านของอารมณ์และจิตใจ คุณเป็นคนใจกว้างทีเดียวนะคะ เป็นคนใจกว้างทีเดียว ถามว่าในสถานการณ์ที่นั่งอยู่โดยรายล้อม ไปด้วยน้ำใจเย็นราบเรียบนิ่ง นิ่งเป็นเย็นไว้ประมาณนั้น คือไพ่ใบนี้หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์อารมณ์ หมายถึงสติ ไพ่ถ้วยหมายถึงสติ นะคะ การควบคุมอารมณ์อย่างสมดุล ไม่ว่าจะอะไรที่เข้ามากับคุณในชีวิต อะไรที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของคุณนะคะ คุณจะนิ่งและควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกได้ค่อนข้างดี ต่อให้จะมีสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตสติและการควบคุมอารมณ์นั้น มันดีทีเดียว มันดี มันดี มันดีนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ลักษณะการควบคุมอารมณ์ในด้านความรู้สึกของคุณนิ่งเป็นเย็นได้ประมาณนั้นเลยทีเดียว อะไรที่ได้เจอมาคุณตกงานไหมมีการตกงานหรือเปล่า สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตสูญเสียกับอะไรคะการตกงานหรือบางคนอาจจะย้ายหน่วยงานหน่วยงานถูกยุบหรือเปล่ามีไพ่ของ10ดาบการโดนแทงข้างหลังเมื่ออดีตที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาต่างๆมีปัญหาเข้ามารุมเร้าปัญหาถาโถมไม่ว่าจะสูญเสียเงินทองนะคะสูญเสียสถานภาพนะคะ10ดาบ ไม่เป็นไรค่ะมองดูแล้วในสิ่งต่างๆของคุณที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาหรือตอนนี้ที่บางคนได้เจออยู่นะคะบวกถึงหนี้สินการถูกแทงการถูกแทงข้างหลังการโดนโกงการถูกทำร้ายจิตใจไพ่บอกว่ารอเวลาสักนิดค่ะรอเวลาสักนิดเพื่อ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่มันดีกว่าที่เป็นอยู่ อาจารย์มองถึง ไพ่ของคุณอาจารย์ดูดวงเรื่องของความรักใช่ไหมของดูดวงเรื่องของการงานการเงินไพ่แนวโน้มมันออกมาในด้านของความรักทั้งนั้นเลยความทุกข์กายทุกข์ใจในด้านของความรัก คุณเป็นคนที่ค่อนข้างพอความรักมันแย่มันหน่อยอ่ะมันทำให้ชีวิตคุณปั่นป่วนไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินนะคะช่วงนี้ค่อนข้างดวงจะไม่ดีอยู่นะจ๊ะ มีเรื่องให้ต้องเสียใจมีเรื่องให้ต้องคิดหนักมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ นะคะ แต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นงานใหม่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากบางคนนะออกจากงานเดิมไปแล้วมีการเปลี่ยนงานมีการโยกย้ายมีการเดินทางไปอยู่ไปย้ายถิ่นฐานก็ได้ย้ายถิ่นฐานย้ายงานย้ายการได้หมดคุณมีเกณฑ์แบบนั้นในเดือนนี้นะคะถ้าอยากที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆถามว่าได้ไหมได้เป็นสิ่งที่ดีทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่มากระทบจิตเทือนจิตใจของคุณน่ะ มันค่อนข้างหนักหนา คนรอบข้างไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานเจ้านายคนที่เคยเมตตาปราณีคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูเราเนี่ย คุณอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกนินทาว่าร้ายถูกหักหลังถูกโกงถูกหลอกลวงนั่นแหละให้ระวังสิ่งนี้ไว้ให้จงหนักเลยแหละแต่ว่ามันมีไพ่ของ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีหน่อยซึ่งมันเป็นไพ่เดอะสตาร์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอะไรที่มันเสียไปแล้วอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตปล่อยมันไปค่ะปล่อยมันไปหาความสมดุลหาความสมดุลชะล้างร่างกายและจิตใจแล้วเริ่มต้นวันใหม่ซะเพราะมันมีไพ่ของ The Star การปรับสมดุลการเรียนรู้ให้ชีวิตคือการมีศรัทธาชีวิตคุณจะดีกว่านี้ดีกว่าวันนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นคุณเองนะมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์หรือบางคนมีงานใดๆที่จะนำเสนอสู่สังคมหรือมีไอเดียมีความคิดที่จะนำเสนอเจ้านายช่วงจังหวะนี้เป็นระยะเวลาที่ดีที่คุณ จะทำทีเดียวคุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อมีเสียงเลยนะถ้าคนที่ทำงานบนโลกออนไลน์ทำเป็นพวกยูทูบเบอร์หรือเป็นพวก เน็ตไอดอลอะไรแบบเนี้ยคุณจะสามารถนำชื่อเสียง มีชื่อเสียง เข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดไว้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันจะเป็นจริงได้ แต่อย่าใจร้อนเท่านั้นแหละคุณเป็นคนค่อนข้างใจร้อนบางครั้งการทำอะไรที่ไม่รอบคอบมันทำให้ มันมีผลกระทบอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คิดให้รอบคอบใจเย็นๆนิดนึงบางครั้งการทำอะไรที่ไวเกินไปไม่คิดให้รอบคอบไม่มีการวางแผนที่ดีนั่นแหละมันจะทำให้มันเสียสมดุลไปนะคะ ไพ่ของการเดินทางตามหาฝันใช่ไหมตามหาฝันอะไรอยู่ลองตามหาดูแล้วฝันนั้นจะเป็นจริง คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่มีอยู่ในหัวก็ได้เพราะคุณเป็นคนช่างคิดนะเรื่องของการค้าขายเรื่องของการงานถ้าคุณจะเปิด เขาเรียกอะไร จะเปิดร้านใหม่ คือความคิดของคุณอะเป็นคนที่คิดแล้ว อยากจะ เป็นความคิดเป็นจินตนาการอะแล้วลงมือทำด้วย ถ้าคุณคิดแล้วคุณลงมือทำเลยเนี่ยมันจะดีทีเดียวเพราะว่าไพ่ของใบไพ่สรุปของคุณน่ะเป็นลักษณะของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแต่บางครั้งอาจจะยังเกิดความไม่มั่นใจยังเกิดความไม่มั่นใจว่าควรจะไปตรงไหนดีควรจะทำดีไหมอะไรแบบเนี้ยอย่ารังเล ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันการที่คุณรังเลมันนำมาซึ่งความสูญเสียนำมาซึ่งความเสียหายเพราะนั้นอย่ารังเลในการตัดสินใจใดๆก็ตามพยายามไปให้ถึงฝัน เขาเรียกฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงเพราะว่าคุณมีความคิดริเริ่มที่ดีมากๆความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแต่การมีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มที่ดีนั้นถ้าคุณไม่ลงมือปฏิบัติธรรมนั้นมันก็ยังเป็นแค่ความฝันอยู่เข้าใจใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยไพ่ของคุณเนี่ยอะไรที่มันแย่ในชีวิตนะคะอะไรที่มันแย่ในชีวิตปล่อยมันไปบ้างบางทีนะสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วสิ่งที่มัน แย่ไปแล้วมันไม่สามารถกลับคืนมาได้หรอกเพราะฉะนั้นอย่าจิตตกกับมันมาก ทำได้จิตตกแต่รักษาแผลกายแผลใจให้ดีคุณมีการเริ่มต้นใหม่ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่มีถึง2ใบอย่างเช่นเริ่มต้นกับชีวิตใหม่เริ่มต้นกับ ตัวเอง แล้วอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเขาเรียกว่าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นคอร์สการเรียนสั้นๆก็ได้นะอย่างเช่นเรียนทำขนมเรียนโหราศาสตร์ ไปเรียน วิชาชีพนะถ้าคุณได้ศึกษาและเริ่มต้น มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไพ่อีกหนึ่งใบที่ควรระวัง การงานการเงินการงานการเงินนี่แหละงานของคุณก็ บางคนอาจจะตกงานบางคนอาจจะตกงาน คนที่ มีหุ้นส่วน partner ระวังเกิดการขัดแย้ง ในธุรกิจ การร่วมทำงานกับใครก็ตามขัดแย้งทางความคิดขัดแย้งทางธุรกิจขัดแย้งทางผลประโยชน์ขัดแย้งทางคำพูดเพราะฉะนั้นใจเย็นๆกับสิ่งรอบข้างด้วยส่วนความรักของคุณไฟ อาจารย์มองแล้วว่าคุณเข้าไปอยู่ในความรักที่เป็นรักสามเศร้ารักซ้อนหรือรักที่คุณอาจจะไปพบไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนี่แหละให้ระวังให้ดีแล้วก็ ถ้า อาจารย์มองว่าไปแก้เคล็ดหน่อยเนาะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยค่ะซักผ้าปูที่นอนเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนบ้านทำความสะอาดบ้านตกแต่งห้องนอนหรือก็ซ่อมรื้อซ่อมแซมบ้านน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะไพ่ของคุณออกอาการโดนแทงข้างหลังโดนคนหลอกลวง คนที่ก็มีเจ้าของมาหลอกลวงอาจจะหลอกลวงความในด้านของความรู้สึกในด้านของความคิดหรือระวังการเข้าไปข้องเกี่ยวกับอะไรที่เป็นใต้โต๊ะระวังนะยัดใต้โต๊ะอะไรที่เป็นอะไรที่ผิดกฎหมายหรือไปข้องเกี่ยวกับคนที่ผิดกฎหมาย ไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนคนนั้นไม่ดีสักเท่าไหร่ ระมัดระวังด้วยเพราะไพ่ของ The Devil เป็นไพ่แห่ง <coughs> ความโลภเป็นรักโลภโกรธหลงบางทีบางครั้งคุณอาจจะด้วยความ เสียใจตั้งสติไว้เวลามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ระวังเรื่องของหนี้สินระวังไปหลงมัวเมากับ สิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ หลงแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตาประมาณนั้น บางอาจจะไปพัวพันกับรักที่คนที่เขามีเจ้าของแล้วซึ่งมันหักใจยากนะคะ แล้วก็พยายามอย่าไปตามที่อโคจร ดึกๆเดินเดินเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองที่อโคจรไม่ค่อยดีนะคะทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนิดหนึ่งเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณค่อนข้างแรงค่อนข้างมีอาถรรพ์นะคะแนะนำให้ไปทำบุญให้กับผีบ้านผีเรือนบ้าง นะจ๊ะเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้าพบเจอแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะอีหนูจ๋าไม่ว่าจะอะไรที่เรามองไม่เห็น เชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ดีแต่ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะแล้วก็ระวังไปข้องเกี่ยวกับพวกการพนัน อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวเด็ดขาดเลยนะจ๊ะการพนันพวกนี้บางคนอ่ะอาจจะอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกที่เห็นผิดเป็นชอบ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาเตือนแล้วนะจ๊ะ ไพ่อีกใบหนึ่งเป็นแนวทางแก้ไขสำหรับปัญหาชีวิตเนี่ยไพ่ใบนี้คุณได้7ดาบทีเดียวไพ่ของ7ดาบเป็นไพ่แห่งการทรยศหักหลัง โดนแทงข้างหลังทะลุหัวใจคุณอาจจะแทงเขาก็ได้หรือเขาอาจจะแทงคุณก็ได้ หรืออาจจะมีคนมาขโมยความคิดของคุณ การทำอะไรลับหลังแบบคุณสร้างโปรเจกต์สร้างไอเดียในหัวสมองเสร็จแล้วเพื่อนเอาไปบอกเจ้านาย นี่ฉันทำเองนั่นแหละคือการถูกขโมยความคิดนะคะ ความคิดที่เป็นคนสร้างสรรค์ หรือคุณเองอาจจะมีนิสัยเจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกงหน่อยๆนะคะนะติดสินบนทำเพื่อผลประโยชน์ก็เป็นได้นะคะ หรือว่างานของคุณบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันเป็นงานต้องติดสินบน <laughs> ยัดใต้โต๊ะอย่างเงี้ย ระวังหน่อยละกันยัดเดๆนะยัดใต้โต๊ะอย่ายัดบนโต๊ะประมาณนั้นนะจ๊ะ หรืออาจจะบอกแบบ พยายามทำอะไรที่ถูกศีลธรรมนิดละกันไพ่มันมาถึง2ใบที่จะได้ตักเตือนว่าบางครั้งการทำอะไรผิดศีลธรรม เรารู้อยู่กับใจคนอื่นไม่รู้เรารู้นะจ๊ะอีหนูจ๋า นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ความคิดของคุณเป็นหลักค่ะ ความคิดที่บางครั้งในความคิดของคุณที่ยังวนเวียนสิ่งที่มากระทบกระเทือนจิตใจของคุณน่ะ รอบข้าง ตอนนี้คือรอบข้างสำคัญมากที่มากระทบกระเทือนจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ถ้าคุณยืนหยัดอยู่ใน King of Cup คือนิ่ง นิ่ง สงบเยือกเย็นแล้วรู้จักแก้ปัญหาได้ คุณจะผ่านมันไปได้ดีทีเดียวนะจ๊ะ โอเคไหม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ